บ้านแพมบก อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับการคัดเลือกและประกาศเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ปี 2568 จากกระทรวงวัฒนธรรม ที่นี่มีวิถีชีวิตแบบชาวไตหรือไทยใหญ่ ที่อบอุ่นเรียบง่ายและจริงใจ ทำให้ชุมชนแห่งนี้โดดเด่นด้วยเสน่ห์ที่ไม่ปรุงแต่ง จุดแรกที่สะกดความตรึงใจก็คือ โขกู้โส หรือสะพานบุญ เป็นสะพานไม้ไผ่ที่มีทิวทัศน์ทุ่งดอกไม้ ทิวเขาวิวทุ่งนาที่สวยงามตลอดเส้นทาง เที่ยวชมน้ำตกแพมบกที่สวยงาม พิชิตดอยธง จุดชมวิวที่สร้างพลังใจ จุดชมวิวที่ดอยเมี่ยง ความงดงามของทิวเขาแบบพาโนรามา เชื่อมความศรัทธาที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้าน ที่สำนักสงฆ์ห้วยคายคีรีมฤคทายวัน หอเจ้าเมืองบ้านแพมบก ผู้คุ้มครองหมู่บ้าน ร่วมเรียนรู้วิถีไตด้วยการทำไม้กวาดปุ่มเป้ง ไม้กวาดจากภูมิปัญญา ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายตามความเชื่อ การสานตะแหลว เครื่องรางแห่งศรัทธา ปกป้องคุ้มภัย อำนวยอวยชัยเสริมสิริมงคล ที่นี่มีโฮมสเตย์และโฮมลอจที่พักนักเดินทาง สัมผัสวิถีชีวิตชาวไตท่ามกลางธรรมชาติ ลิ้มลองน้ำพริกคั่วทราย ข้าวเกรียบฟักทองและผักสดๆ จากสวนของชาวบ้าน บ้านแพมบก คือหมุดหมายที่พร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ แห่งไตวิถี ไตอัตลักษณ์ ไตศิลป์ และไตสร้างสรรค์ จากชุมชนเล็กๆ ที่เปี่ยมคุณค่า พร้อมต้อนรับทุกหัวใจด้วยหัวใจ